ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเพชรเกษมนะครับเพชรเกษมขาออกนะ อยู่แถวแถวซอย เพชรเกษมหกสิบสามนะครับ ออกมาจาก ซอยวัดม่วงนะจะไปทาง หนองแขมนะครับ เป็นบรรยากาศของเช้าวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับช่วงนี้ ฝนตกทุกวันนะกรุงเทพนะครับ เมื่อวานนี้ก็ตกนะนี่อันนี้เป็นห้างบิ๊กซี ก็จะไปเอางานนะครับอยู่แถวเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสองนะ หนองแขมนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศให้พี่น้องดู ก็เคยถ่ายกันหลายครั้งแล้วนะครับเส้นนี้ นี่ครับด้านขวานี่จะเป็น อนุบาลเด่นล่านะครับแล้วก็ หมู่บ้านเศรษฐกิจนะซอยนี้นะครับ ก็รถก็ เริ่มเยอะนะครับ เช้าเช้าเวลาเร่งด่วนนะ วันเสาร์นี่คนก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ อันนี้เป็นศูนย์การค้านะ ข้างหน้านี้จะเป็น แยกเพชรเกษมหกสิบเก้านะครับนี่ เลี้ยวซ้ายก็เข้าเพชรเกษมหกสิบเก้า ไปเอกชัยบางบอนนะครับ บางบอนสาม มาทางนี้ก็เข้าเขตหนองแขมนะ ตะกี้อยู่เขตบางแคนะครับ นี่ถนนเพชรเกษมนี่โหต้นไม้ใหญ่ ไหลทางนี่กว้างมากนะครับนี่ปลูกต้นไม้เต็มเลย ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นบริษัทนันยางนะครับ นันยางอุตสาหกรรมนะ เป็นโรงงานทอผ้านะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ถนนเพชรเกษม ภาพก็อาจจะไม่ค่อยแจ้งเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไม่มีแดดเลยนะนี่ก็แปดโมงครึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นแยกพุทธมณฑลสายสามนะ ไปทาง โรงขยะหนองแขมนะครับ เขตหนองแขมนี่ ตรงเกาะกลางนะครับเขาจะมี ปลูกต้น ต้น ดอกสวยๆนี่ครับจำชื่อไม่ได้นะครับ ด้านขวานี่จะเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องสามอสมทนะครับ บิ๊กหนองแขมนะ สำนักงานเขตหนองแขมนะครับเขาจัดแต่งต้นไม้ได้สวยงามนะครับ ต้นจำชื่อไม่ได้นะครับชื่อ มีพี่น้องเคยบอกไว้อยู่ ฝั่งขวานี่จะเป็นมหาวิทยาลัยเอเชียนะ รู้สึกว่าจะมีหมอกนะครับยามเช้า ถ้าหมดฝนนี่เมื่อไหร่นะอากาศนี่น่าจะ หนาวทันทีเลยนะครับคิดว่านะ เพราะว่าตอนนี้ก็อากาศก็เย็นๆนะ ไม่มีแดดแต่ว่ามีฝนตก ปล่อยๆนะครับบางทีก็ตกหนัก อันนี้เพชรเกษมเจ็ดสิบเก้านะครับนี่เป็นปากซอยเป็นตลาดนะ แล้วก็สำนักงานเขตหนองแขม แล้วก็วัดอุดมนะครับวัดอุดมรังสี ผมถ่ายนี่ถ่ายแบบคล้ายๆกับเราไลฟ์สดนะครับ ถ่ายเสร็จก็อัปโหลดลงเลยนะครับ บางทีก็ไม่ได้ใส่ รายละเอียดอะไรมากนะครับก็คือ ถ่ายไปบรรยายไป อพอ เราถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็จะอัปโหลดลงเลยนะครับ พี่น้องบางท่านก็อยากให้ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับว่าจุดไหนจุดไหน ให้ทำเป็นลูกศรชี้ไปบอกว่าตรงนู้นตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับ ผมก็จะใช้ บรรยายเอานะครับ อันนี้ยูเทิร์นไปเข้า ซอยหนึ่งร้อยสิบสอง ผมไม่ได้ไปตัดต่อนะครับผมถ่ายเป็นคลิปเดียว คลิปยาวเลยนะครับ ถ่ายไปก็บรรยายไปนะครับตอนนี้ก็เข้าซอย หนึ่งร้อยสิบสองนะครับเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสอง เข้าไปเอางานอยู่นู้นนะครับลึกๆเลยนะ ซอยนี้มันจะทะลุไปออก พุทธมณฑลสายสี่นะครับตรง หมู่บ้านสินสมบูรณ์นะครับ อ้อมน้อยกันเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ฝั่งทางนี้ยังจะอยู่ในเขตหนองแขมนะครับ ถ้าเราทะลุไปสายสี่นี่ก็คือจะเป็นเขต เทศบาลอ้อมน้อย จังหวัดนครปฐมกันเลยนะ อันนี้คือบรรยากาศในซอยนะครับซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสอง ซอยนี้ก็จะมีมหาวิทยาลัยนะ เป็นวิทยาลัยเทคนิคนะครับนี่ เทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะครับ เข้าไปในซอยนี้นะ อ่า บางทีถ้าผมถ่ายด้วยกล้อง GoPro นะครับผมก็จะไป อัปโหลดลงในแอปแล้วก็ตัดต่อนะครับ เราก็สามารถใส่คำบรรยาย ใส่เสียงดนตรีใส่อะไรได้นะครับแต่ว่า อันนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับก็ถ่ายไปเรื่อยบรรยายไปเรื่อยนะครับ ก็ไม่ได้ ตัดต่ออะไรนะครับ พอถ่ายเสร็จนี่เราก็จะอัปโหลดลงเลยนะครับก็ต้องขออภัยสำหรับ พี่น้องที่ แนะนำมานะครับว่าให้ระบุสถานที่ จุดนู้นจุดนี้นะครับ ผมก็ทำงานไปด้วยนะครับ <laughs> ถ่ายไปด้วยนะครับ เวลาก็ไม่ค่อยมีนะครับก็ ใช้วิธีแบบใช้โทรศัพท์ถ่าย แล้วก็บรรยายไปด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่ ยังติดตามดูอยู่นะครับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ ดูรถดูถนนในตอกซอกซอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับเราก็ถ่ายเสร็จเราก็อัปโหลดลงเลย เป็นแบบ ไลฟ์สดไปเลยนะครับธรรมชาติธรรมชาติเลย เพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นไลฟ์สดนะครับถ่ายแบบคลิปยาว เป็นซอยลึกนะครับนี่ เขตหนองแขมนะยังมีที่ว่างเยอะเลย ตรงนี้ก็เป็นโกดังนะ หมู่บ้านนันทนนทการหรือนันทการนี่แหละ ก็ ลัดเลาะไปเรื่อยนะครับนี่ในซอย มันก็เข้ามาในซอยนี้มันก็ไปได้หลายทางนะครับสามารถทะลุกัน ได้หมดนะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นที่ว่างนะครับนี่ ด้านขวานี่จะเป็นคลองน้ำนะ ก็ ท้องฟ้านี่ไม่เปิดเลยนะครับนี่ยังไม่เห็นแสงแดดแสงอะไรเลยนะ มีแต่หมอกบางๆนะครับ นี่ครับ คนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับก็มีกันอยู่ <laughs> หลากหลายกันนะครับนี่คนที่อยู่แบบนี้ก็มีนะครับคนที่อยู่ หมู่บ้านจัดสรรก็มีนะครับ มันก็มีหลาย อาชีพหลายฐานะนะครับนี่ นี่ บางคนก็อยู่กระต๊อบบางคนก็อยู่ในบ้านเป็นของตัวเองบางคนก็เช่านะครับ ชีวิตในเมืองนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ มีรถขายของนะครับพุ่มพวง ขายผัก ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเรื่อยนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็เลี้ยวขวา เช้าๆก็ยังมีพระบิณฑบาตอยู่นะครับนี่ เข็นรถมาเลยนะครับนี่หลวงตา โอ้เข็นขึ้น เนินนู้นนะครับเลี้ยวขวาจะไปทางจะมีวัดนะ วัดอะไรนะจำชื่อไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเขาจะทะลุกับ เพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่นะทะลุกันได้นะครับ ซอยหนึ่งร้อยสิบสี่นี่จะกว้างกว่า แล้วก็จะทะลุออกไปพุทธมณฑลสายสี่ก็ได้นะครับ อันนี้คืออวิถีชีวิตคนกรุงเทพนะนี่ มีรถสองแถววิ่งไปที่นันยางนะครับ นี่ เป็นหมู่บ้านนะตรงนี้ ใกล้จะถึงแล้วนะครับที่ที่จะมาเอางาน ก็เป็นงานของตัวเองนะครับ ผมก็ทำกิจการของตัวเองนะ ตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ส่งจ่ายให้กับ ช่างเย็บนะครับ พอเขาเย็บเสร็จแล้วก็ มาเอากลับไป ไปแพ็คส่งให้กับ ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เลี้ยวมาตรงนี้ พอเลี้ยวมาตรงนี้เนี่ยมันจะตรงไปนะครับตรงไปก็ไปออกสายสี่ได้เลยนะมันจะมีทางลัดออกไป ผมก็มาถึงแล้วนะครับตรงนี้เอง ต้นไม้ใหญ่นี่ อ่าก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเอางาน ครับสวัสดีครับ